สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการชัวร์หรือมั่วนิ่มกับผมอาจารย์นิกรสิทธิจริยพรอีกครั้งนะครับ เราก็อยู่ในหัวข้อ ของคำถามที่ว่าพระเจ้าองค์ไหนคือพระเจ้าที่แท้จริง และทำไมพระเจ้าที่แท้จริงต้องเป็นพระเจ้าของคริสเตียนด้วยนะฮะครั้งที่แล้วเราได้บอกไปแล้วว่าเปาโลเนี่ยวางแผนการประกาศเพื่ออยากให้เรื่องของพระเยซูคริสต์เนี่ยเข้าไปที่มหาวิทยาลัยอะคาเดมี่และเมื่อเปาโลไป ที่สภาอาเรโอปัสเปาโลก็เริ่มบรรยายนะครับให้รู้ว่าพระเจ้าที่แท้จริงคือใครทำไมเป็นพระเจ้าของคริสเตียน จำได้ไหมครับผมบอกว่ามี8หัวข้อด้วยกันข้อ1เปาโลบอกไปแล้วพระเจ้ามีจริงไหมพวกเขาทั้งสภาอาเรโอปัสมีสมาชิก2ฝั่งนะครับคือสโตอิกกับเอพิคูเรียนต่างก็ยอมรับว่ามีพระเจ้าจริงอย่างที่2เปาโลบอกเลยถ้าพระเจ้ามีจริงพระเจ้าเที่ยงแท้พระเจ้าเที่ยงแท้มีกี่องค์ พวกเขาตอบมีองค์เดียวเปาโลถามว่าทำไมคุณรู้ว่ามีองค์เดียวเพราะว่าทุกคนทั่วโลกเหมือนกันหมดถ้าพระเจ้ามีหลายองค์มันคงจะแตกต่างกันแต่เพราะว่ามนุษย์ทุกคนเหมือนกันนั่นแสดงว่ามาจากแหล่งที่มาเดียวกันเปาโลถามอย่างที่3ถ้าท่านอยากรู้พระเจ้าที่แท้ที่แท้จริงเนี่ย นะที่มีองค์เดียวเนี่ยเป็นยังไง ข้อมูลต้องมาจากใคร ข้อมูลต้องมาจากใคร คำตอบก็คือถ้าท่านอยากรู้ว่าพระเจ้าองค์ไหนคือพระเจ้าที่แท้จริงข้อมูลจะต้องมาจากพระเจ้า ไม่ใช่มาจากความคิดของมนุษย์ ความคิดมนุษย์ต้องเป็น object ในการรับข้อมูลข้อมูลต้องมีมาจากพระเจ้าให้พระเจ้าเป็น subject เปิดเผยข้อมูลนั้น แต่เรื่องน่าเศร้าครับ พระคัมภีร์พูดว่าไงรู้ไหมครับพระคัมภีร์กล่าวงี้ครับขออนุญาตอ่านพระคัมภีร์นะครับในพระธรรมโรมบทที่1ข้อ22พระธรรมโรมบทที่1ข้อ22พระคัมภีร์บันทึกอย่างนี้เขาอ้างตัวเป็นคนมีปัญญาเขาจึงกลายเป็นคนโง่เขลาไปและเขาได้เอาพระสิริของพระเจ้าผู้เป็นอมตะมาแลกกับรูปมนุษย์ที่ต้องตายหรือรูปนกรูปสัตว์บาทและรูปสัตว์เลื้อยคลาน แต่เรื่องน่าเศร้าครับในประวัติศาสตร์มนุษยชาติคืออะไรครับมนุษย์เรากลับไม่ใช้ศักยภาพในความคิดที่พระเจ้าใส่ไว้เนี่ยเป็นตัวรับข้อมูลแต่ครับเขากลับคิดข้อมูลขึ้นมาเองนะ เขาน่าจะใช้ศักยภาพในความคิดที่พระเจ้าสร้างเนี่ยรับข้อมูลจากพระเจ้าว่าพระเจ้าเป็นยังไงแต่เขากลับใช้ศักยภาพในความคิดเนี่ยคิดข้อมูลเรื่องพระเจ้าขึ้นมาเองดังนั้นข้อมูลที่เขาคิดขึ้นมาเนี่ยพระเจ้าที่เขาคิดขึ้นมาเนี่ยจึงไม่ใช่พระเจ้าที่แท้จริงแต่เป็นพระเจ้าตามความคิดของเขา ดูเหมือนว่าเขาเป็นคนที่มีปัญญานะครับแต่พระคัมภีร์บอกว่าเขากลายเป็นคนโง่เขลาปรากฏการณ์ของพระเจ้าเทียมเท็จตามความคิดมนุษย์หนึ่งเป็นรูปมนุษย์ที่ต้องตายเขานมัสการพระเจ้า โดยใช้รูปมนุษย์ที่ต้องตายคือนมัสการมนุษย์ด้วยกันเป็นพระเจ้าสองเขานมัสการธรรมชาติที่ถูกสร้างแทนพระเจ้าผู้ทรงสร้างสามพระของเขาเป็นพระตามจินตนาการคิดขึ้นมาเองทั้งนั้นเลยดังนั้นพระเจ้าที่มาจากความคิดมนุษย์จึงไม่ใช่พระเจ้าที่แท้จริงแต่เป็นพระเจ้าตามความคิดของมนุษย์ มีเรื่องน่าเศร้าครับ ของนักปรัชญาคริสเตียนคนหนึ่งกล่าวเลย เขาบอกว่าท่านกล่าวว่า ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าก็คือสร้างมนุษย์ให้เหมือนกับพระเจ้า แต่ความน่าเศร้าใจที่สุดของมนุษย์ก็คือเขาสร้างพระเจ้าที่เหมือนกับเขาขึ้นมาเปาโลพูดอย่างที่สี่เอาละครับเปาโลบอกว่าเมื่อข้าพเจ้าเข้ามาที่กรุงเอเธนเห็นพวกท่านเนี่ยกำลังก้มลงกราบนมัสการ พระเจ้าเหล่านั้น ขณะที่ท่านก้มลงกราบนมัสการพระเจ้าเหล่านั้นที่ท่านบูชาอยู่ นั่นแสดงว่าท่านกำลังยอมรับเป็นในว่าท่านกำลังยอมรับเป็นในว่าท่านไม่ใช่ผู้สร้างท่านเป็นผู้ถูกสร้าง ดังนั้นในเมื่อท่านเป็นผู้ถูกสร้าง ท่านควรจะกราบไหว้ใครล่ะครับ ก็ต้องควรจะกราบไหว้ผู้สร้างท่านใช่ไหมครับแต่ท่านกลับไปกราบไหว้สิ่งที่มือท่านสร้างขึ้นมาทำไม ผมถามท่านผู้ชมครับ นี่คือมือของเราผมถามด้วยคำถามสั้นๆท่านควรจะกราบไหว้ ผู้ที่สร้างมือท่านหรือสิ่งที่มือท่านสร้างขึ้นมา คำตอบก็รู้อยู่กับใจแล้วครับเราควรจะกราบไหว้ผู้ที่สร้างมือเราไม่ได้สิ่งที่มือมนุษย์สร้างขึ้นมาอย่างที่ห้าเปาโลบอกเลย พวกท่านมีชีวิตไหม พวกเขาตอบ มี ถ้าพวกท่านมีชีวิตพระเจ้าที่สร้างท่านมีชีวิตไหม ก็ต้องมีใช่ไหมครับ ถ้าพวกท่านมีชีวิตพระเจ้าผู้สร้างท่านต้องมีชีวิตและท่านไปกราบไหว้สิ่งที่ไม่มีชีวิตทำไม ท่านไปกราบไหว้สิ่งที่ถูกสร้างแทนพระเจ้าผู้ทรงสร้างทำไมท่านไปกราบไหว้สิ่งที่ต้องตายทำไมท่านต้องกราบไหว้พระเจ้าผู้ทำไมครับทรงพระชนอยู่เป็นนิจและเปาโลก็ถามอย่างที่6เลยครับ ขอถามหน่อยถ้าเป็นพระเจ้าที่แท้จริงใครต้องพึ่งใคร ถ้าเป็นพระเจ้าที่แท้จริงใครต้องพึ่งใคร โอ้อันนี้มันแจ้งอยู่ในความคิดของท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับ ถ้าพระเจ้ามีจริงพระเจ้าเที่ยงแท้มีจริง พระเจ้าไม่จำเป็นต้องพึ่งมนุษย์แต่มนุษย์ต่างหากต้องพึ่งใครครับต้องพึ่งพระเจ้าเปาโลคงจะถามตลกอย่างนี้ครับขอโทษเถอะครับเวลาไฟไหม้บ้านคุณเนี่ยเทพเจ้าอุ้มคุณออกจากบ้านหรือคุณอุ้มเทพเจ้า <laughs> ไม่มีหรอกครับเทพเจ้าอุ้มคนออกจากบ้านไม่มีครับมีแต่เราไหมคนอุ้มเทพเจ้าออกจากบ้านปรากฏการณ์นั้นแสดงว่าทำไมครับเทพเจ้าเหล่านั้นอยู่ไม่ได้ถ้าทำไมครับไม่มีคนปฏิบัติแต่พระเจ้าแท้จริงไม่จำเป็นต้องอาศัยมนุษย์ปฏิบัตินะครับพระองค์ทรงพระชนอยู่เป็นนิจเปาโลบอกชัดอย่างที่7ครับ ฮะเปาโลบอกเลยครับถ้าพระเจ้าที่แท้จริงเนี่ย จะต้องบริสุทธิ์ยุติธรรมแต่คุณดูสิครับเทพเจ้าของกรีกเป็นยังไงครับ ร่วมประเวณี ฆ่ากันฟันกันลำเอียง หลายสิ่งหลายอย่างเลยครับซึ่งกลุ่มโซอิกบอกว่าไม่ มนุษย์ทุกคนถูกสร้างให้เหมือนพระเจ้าถ้าพระเจ้าที่แท้จริงจะต้องบริสุทธิ์ยุติธรรมแต่เทพเจ้าของกรีกไม่มีความยุติธรรมเลย เอาละครับเมื่อมาถึงตรงนี้เนี่ย สภาของอาริปกัสไม่ว่าจะเป็นพวกโซอิกเอพิคูเรียนเริ่มเห็นแล้วครับว่าพระเจ้าที่เขานมัสการเทพเจ้านั้นไม่ใช่พระเจ้าแท้จริงเขาจึงถามเปาโลว่าเปาโล เรารู้ว่าเทพเจ้าของเราที่เรานมัสการเวลานี้ไม่ใช่พระเจ้าที่แท้จริงถ้าฉะนั้นพระเจ้าที่แท้จริงที่ทรงพระชนอยู่เป็นนิจข้อมูลต้องมาจากพระองค์น่ะพระองค์อยู่ไหนล่ะพระองค์อยู่ไหนเปาโลจึงพูดอย่างที่8เลยครับ ท่านนักปรัชญาเมธีทั้งหลาย ถ้าพระเจ้าเที่ยงแท้มีจริงทรงพระชนอยู่จริง ถ้าพระเจ้าเที่ยงแท้องค์นี้ท่านจะหาท่านจะรู้จักพระองค์ท่านใครต้องเป็นคนหาใคร พระเจ้าหาท่านหรือท่านหาพระเจ้า โอ้นี่สุดยอดของเปาโลเลยครับ เปาโลบอกว่าถ้าพระเจ้าองค์เที่ยงแท้นี้มีจริงใครต้องเป็นฝ่ายหาท่านเป็นฝ่ายหาพระเจ้าหรือพระเจ้าเป็นฝ่ายไปหาท่าน คำตอบคืออะไรครับ ต่างคนต่างหาในความคิดของปรัชญากรีกบอกเลยครับมนุษย์ทุกคนถูกสร้างให้มีความคิดเรื่องสมบูรณ์แบบและพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งความสมบูรณ์แบบ ดังนั้นมนุษย์เนี่ยมีใจปรารถนาจะหาสิ่งที่สมบูรณ์แบบ เพื่อจะแสวงหาบุคคลที่เป็นสมบูรณ์แบบผู้สร้างเขามาอย่างแท้จริงนี่แหละครับนี่คือเหตุที่เปาโลว่าถ้าท่านจะรู้จักพระเจ้าผู้เที่ยงแท้ผู้สมบูรณ์แบบ ใครหาใครพระเจ้าสร้างท่านให้มีจิตใจหาแล้วครับเปาโลบอก นะ เพื่อพระคัมภีร์บอกว่าเพื่อเราจะมุ่งคำเพื่อหวังจะพบพระองค์ได้มนุษย์ทุกคนถูกสร้างมาให้มีใจหาพระเจ้าอยู่แล้วครับ ใครหาใคร ต่างคนต่างหาเช่น ถ้าผมพาลูกผมนะครับเล็กๆไปเที่ยวงานนะครับคนแน่นไปหมดเลยวันหนึ่งผมพลัดหลงกับลูกชายลูกชายผมตัวเล็กนะครับ พอพลัดหลงกับลูกชายตัวเล็กของผมคุณว่าใครหาใครครับ ใครหาใครครับ แน่นอนต่างคนต่างหา แต่รับรองครับ ลูกชายผมไม่มีทางหาผมได้ เวลาลูกชายตัวเล็กหาพ่อที่กำลังพลัดหลงกับคุณพ่อนะครับเวลาลูกชายหาพ่อหายังไงครับ เขาจะเดินไปร้องไห้อย่างนี้พ่อพ่อพ่ออยู่ไหนพ่อพ่อนี่ลูกหาอย่างนี้ครับแต่พ่อทำอย่างนี้เหรอครับลูกไม่ใช่ครับพ่อทำไมครับพ่อจะเป็น subject ในการวิ่งไปหา ถึงแม้ พลัดหลงกันต่างคนต่างหาแต่ฝ่ายที่หาพบก็คือ ผู้ที่ใหญ่กว่าครับคือพ่อต้องเป็นฝ่ายหาลูกเช่นเดียวกันครับเปาโลบอก บัดนี้พระเจ้าที่เที่ยงแท้ ผู้ทรงสร้างท่านเป็นพระเจ้าที่เที่ยงแท้แต่องค์เดียวถ้าท่านอยากรู้จักพระองค์ท่านบัดนี้ท่านก็มีใจหาพระองค์แต่ท่านไม่มีทางหาพระองค์พบหรอกแต่พระองค์ลงมาหาท่านแล้วบัดนี้พระองค์ลงมาหาท่านแล้วโอ้ นักปรัชญาเมธีในสภาอเมริกันว่าไงครับพระองค์ลงมาหาแล้วลงมาหาแล้วแล้วพระองค์อยู่ไหนแล้วพระองค์อยู่ไหน แหม กำลังสนุกทีเดียวแต่อย่าเพิ่งครับต้องรอครั้งต่อไปนะครับ อย่าพลาดนะครับทางนั้นไม่รู้คำตอบอึดอัดแย่เลยครับพบกับรายการชัวร์หรือมั่วนิ่มกับผมอาจารย์นิกรสิทธิจริยาภรณ์ได้ในครั้งต่อไปนะครับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรครับ